สวัสดีครับ สุนทรียศาสตร์แห่งการดัดไม้กระบวนไทย ซึ่งเปรียบได้กับการสร้างสรรค์ศิลปะที่มีชีวิต ซึ่งต้องอาศัยระยะเวลาและความเชี่ยวชาญในการทำโดยเฉพาะการดัดไม้ให้สวยงามตามแบบแผนไม้ดัดไทยครับ
ไม้ดัดไทยนิยมเล่นกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดังจะเห็นได้จากหลักฐานภาพไม้ดัดที่ปรากฏในภาพจิตรกรรมฝาผนัง แสดงให้เห็นถึงความนิยมในการเล่นไม้ดัด เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือน สมัยก่อนไม้ดัดไทยจะนิยมเล่นกันในวัด ในวัง บ้านเรือนคหบดีของขุนนาง หรือบ้านผู้มีฐานะมั่งคั่ง ว่ากันว่าไม้ดัดเป็นของมีค่าที่ผู้ใดมีจะช่วยเสริมบารมีแสดงออกถึงฐานะเจ้าของเรือน นอกจากนั้นไม้ดัดยังแสดงออกถึงจิตใจผู้เลี้ยงดูว่าเป็นผู้มีความสุขุมเยือกเย็น เพราะกว่าจะได้รูปทรงที่สวยงามตามตำราไม้ดัดไทยนั้น ผู้เลี้ยงต้องคัดสรรตั้งแต่ลำต้นตอนไปขุดมาปลูกนำมาดัด เลี้ยง บ่ม เพาะเป็นเวลาหลายปีกว่าจะเป็นไม้ดัดที่งามบริบูรณ์
เอาละฮะเห็นง่วนๆอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นอาจารย์ที่วันนี้เราจะมาคุยเพื่อขอความรู้เรื่องไม้ดัดไทยนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับเอาละฮะผมแนะนำอาจารย์ก่อนนะครับ อันนี้อาจารย์พัฒวรรณขำสิรินะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของไม้ดัดไทยกับเราในวันนี้นะครับ อาจารย์เล่าให้ถึงความเป็นมาของตัวไม้ดัดไทย มันมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ไม้ดัดไทยนะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
อื
ค่ะ จนกระทั่งมาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้รับความนิยม
ม ครับ
อย่างมากนะคะ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม อาจารย์ครับแล้วไม้ดัดไทยกับไม้ดัดต่างชาติมันมีความต่างกันยังไงครับ
ก็คือถ้าเป็นไม้ดัดต่างชาตินะคะ ก็จะนิยมใช้เป็นพันไม้ทั่วๆไปที่สามารถหาได้อะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไม้ดัดไทยเนี่ยเราจะใช้พันไม้ที่เป็นไม้ไทยๆของเราเลย
อื ม ครับ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะอย่างเช่นต้นตะโกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม้ดัดไทยเราเนี่ยคือถ้าของต่างชาติเขาจะทำแค่ลักษณะของการจัดช่อแล้วตัดเลยตัดแต่งอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไม้ดัดไทยเนี่ยเราจะมีแม่แบบที่เรียกว่าเป็นแม่แบบไม้ดัดทั้งหมดเก้ารูปแบบ
อืม โอ้เหรอฮะอาจารย์ไล่เรียงให้หน่อยได้ไหมฮะว่าเก้าแบบไม้ดัดไทยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไม้ขบวน สองก็คือไม้ฉาก
อ่า
สามนะคะ ไม้หกเหียน
ครับ
สี่ไม้เขนค่ะ ห้านะคะ ไม้ป่าค้อม หกนะคะ จะเป็นไม้กำมะลอ เจ็ดจะเป็นไม้ตลกค่ะ
อืม
แปดจะเป็นไม้ญี่ปุ่น แล้วก็เก้าก็คือไม้เอนชาย
อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีเก้าประเภทแต่อย่างที่เราอยู่ตรงนี้นะเป็นเขามอที่วัดประยูรที่นี่นะฮะเดินผ่านมาเนี่ยเราเห็นเนี่ยว่ามีครบทั้งเก้าประเภทไหมครับอาจารย์ฮะ
ที่เท่าที่เห็นยังมีไม่ครบนะคะ ส่วนมากก็จะมีเป็นพวกไม้เขนไม้
อืม ไม้เขน
ไม้ขบวน
ไม้ขบวน
ค่ะ แล้วก็ไม้เอนชาย
ไม้เอ็นชายมีสามประเภทนะในเขามอนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุยกันนะครับวันนี้พอเรารู้ประเภทแล้วเนาะว่าที่เขามอเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าข้างๆนี้นะฮะเรามีเป็นตัวอย่างนั่นก็คือต้นตะโกอาจารย์สาธิตให้หน่อยว่าการทำต้นตะโกเป็นไม้ดัดทำยังไง
ลักษณะกิ่งเขาจะเยอะนะคะ ก็เลยจะดัดให้เป็นในรูปทรงของไม้ขบวน
อืม
ซึ่งจะให้มีเก้าช่อ อันดับแรกนะคะ อันไหนที่ที่เรากิ่งไหนที่ไม่ใช้เราจะค่อยๆเล็มออกอ่าจัดให้มันเป็นทรงคือ
อืม
อ่ามีด้านขวาด้านซ้ายนะคะ
อ่าฮะ
ด้านบน ด้านล่าง
อืม
ให้ไขว้กันไป
ครับครับ
เราจะไม่พยายามไม่เอากิ่งให้มาอยู่ในทิศทางเดียวกัน
อ่า
ดูว่าเราจะจัดให้เป็นต้นไม้รูปทรงแบบนี้จะได้รูปแบบไหนถึงจะเหมาะในเก้ารูปแบบของเรา
โอ้
ไม้ดัดที่นิยมนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็คือตะโก แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นข่อยนะคะ เป็นมะสัง
อืม
ค่ะ โมก
โมกเนาะอ่า
ค่ะ ต้นไม้ที่มีลักษณะที่เป็นไม้เนื้อแข็งอะค่ะ สามารถใช้ได้หมด ตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ลวด เราจะทำให้มันเป็นดึงให้เสมอกันก่อนนะคะ ดึงให้เสมอกันก่อน
อืม
แล้วก็เอาไว้ที่โคน
ครับครับ
เสร็จแล้วเราก็จะพัน
ครับ
พันกิ่งเขาในลักษณะ สี่สิบห้า องศา
สี่สิบห้าองศาอ่าครับ
ค่ะ ตรงการพันลวดเนี่ยจะมีผลกับกิ่งขนาดของกิ่งไม้นะคะ
ครับ
ก็คือถ้าเราพันห่างเกินไปนะคะ
อืม
กิ่งก็จะเล็ก ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราต้องการให้กิ่งใหญ่
ครับ
นะคะ เหมือนไม้พวกตระกูลบอนไซ เขาก็จะพันให้ถี่
อืม
พันถี่
อืม ครับครับ
ทีนี้ถ้าเราลองลองดัดแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถดัดได้ ก็ต้องทิ้งระยะไว้สักประมาณสองเดือนค่ะ ถ้าเกิดว่าสองเดือนแล้วยังไม่สามารถดัดได้เนี่ย
อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นลวดที่เบอร์ใหญ่ขึ้น
อ๋อนะฮะเราก็ต้องสังเกตตลอดว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องคอยสังเกตตลอด
อืมนะฮะถ้าใครอยากจะมาทำเรื่องของไม้ดัดไทยอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็สำหรับไม้ดัดนะคะ ก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ใน YouTube ก็จะมีคลิปสอนนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มที่เขาเอ่อทำไม้ดัดเป็นอาชีพ
อืม
นะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นในหลาย ๆ อำเภอค่ะในจังหวัดราชบุรี
ครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี
อื
ทั่วประเทศ
มครับนะฮะ
ใกล้ที่ไหนไปขอความรู้ได้ที่นั่นเลยค่ะ
นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ใครสนใจนะฮะก็สามารถ search อินเทอร์เน็ตเข้าไปดูได้เลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเนาะในการที่เราสามารถเอาประยุกต์เอาเรื่องของต้นไม้เนี่ยมาเป็นความสวยงามแล้วก็เพิ่มมูลค่าสร้างเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่คือเอกลักษณ์แห่งไม้ดัดไทยอีกหนึ่งคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยที่ควรสืบสานให้อยู่คู่แผ่นดินไทยไปตราบนานเท่านานสวัสดีครับ